ส้ม หมาข้างถนนตาเดียวปรากฏตัวที่ตลาดเก่าอย่างเงียบเชียบ วันนี้มันมองลุงสมชายด้วยแววตาแปลกประหลาด ก่อนจะเห่าห้ามเสียงดัง ห้ามไม่ให้ลุงเข็นรถเข็นผ่านตรงนั้นพอดี ทันใดนั้นเอง รถสิบล้อเบรกแตกพุ่งเข้ามาชนตรงจุดที่ลุงสมชายยืนอยู่ ชาวบ้านตกใจมาก ต่างขอบคุณส้มที่ช่วยชีวิตลุงไว้ เรื่องราวทำนองนี้เกิดขึ้นอีกหลายครั้ง ส้มปรากฏตัวช่วยเด็กน้อยที่กำลังจะถูกรถชน ป้องกันแม่ค้าจากนักล้วงกระเป๋า ด้วยแววตาเรืองแสงสีทองที่น่าขนลุก แต่แฝงด้วยความห่วงใย ทุกคนเริ่มพูดถึงส้ม มันเป็นหมาธรรมดาจริงหรือ คืนหนึ่ง พายุพัดถล่มตลาด ส้มหายไป ชาวบ้านเป็นห่วง ต่างออกตามหาจนพบส้มที่วัดเก่าข้างตลาดกำลังยืนจ้องมองเจดีย์ที่กำลังจะพังลงมา แววตาของมันสว่างไสวเป็นสีทองเจิดจ้า ส้มคำรามเสียงดัง ก่อนที่ร่างของมันจะค่อยๆ กลายสภาพเป็นแสงสีทอง สว่างวาบขึ้นมา ปกคลุมเจดีย์ไว้แน่นหนา แรงสั่นสะเทือนของพายุหยุดลงทันที เมื่อแสงสว่างจางหายไป เจดีย์ก็ตั้งมั่นคงดังเดิม ปรากฏร่างของชายแก่ในชุดนักบวชโบราณ ยืนยิ้มอยู่ข้างเจดีย์ท่านคือวิญญาณผู้พิทักษ์วัดที่สิงสถิตในร่างส้ม เพื่อคอยปกป้องชาวบ้านเสมอมา